ค่ำแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาใส่เบ็ดครับ เบ็ด 50 หลังครับพี่น้อง เหยื่อลูกฮวก เหยื่อลูกกบครับ อยู่ทุ่งอยู่นาครับพี่น้อง โอ้ บรรยากาศงามๆ ครับ ก็อยู่เลาะๆ ทางครับ มาใส่นำกันนำบ่าวแดนครับ ใส่แบบนี้เด้อพี่น้อง อ่ะ ให้บ่าวแดนใส่ก่อนครับ มันค่ำแล้วครับพี่น้อง 5 โมงกว่าแล้วครับ เกือบ 6 โมงแล้วครับ เดี๋ยวมันสิมืดครับ จึงคอยติดตาม ตอนเวลาทุ่มกว่าๆ ครับ บ่าวแดนสิมายามเบิ่งครับพี่น้อง ชมบรรยากาศสวยๆ งามๆ ครับ อยู่ทุ่งอยู่นาครับ มื้อนี้ได้ลูกชายมานำครับพี่น้อง ค่ำแล้วครับพี่น้อง กบยังบ่กระโดดบ่ยังเลย
ตัดเลย เบน โทษยังงามนี่ ยังอีกนะ
สิเหี่ยถิ่มในหุดสิ บ่พี่น้อง เบิ่งก่อน เบิ่งก่อน โอ้ ตัวใหญ่
โอ้ย หลุด หลุด หลุดเฒ่าไปแล้วนั่น
แล้ว
แม่นบ่ โอ้ย คือไปจับโตมันมาหั่น ฮะ
เอามาจากเอาผม
หืม
เอาจากเอา
ไปแต่ไปแต่อยู่
ไป ตัวหนึ่งพี่น้อง โอเค ปลาดุกเลยครับพี่น้อง นี่ตัวหนึ่ง โอ้ย ตัวงามล้วนเลยครับ เป็นเป้งเลย ปลาดุกนา งามบ่พี่น้อง เดี๋ยวให้ปลดก่อนครับ
เอาบ่
ครับ ช่วงนี้ก็ตอนเช้าครับ มายามเบ็ดตอนเช้าๆ ครับพี่น้อง พู้นบรรยากาศอยู่ทุ่งอยู่นาครับ มันกระทางใหญ่ ไป เดี๋ยวให้ไปยามเบ็ดก่อนครับ ติดเลยครับพี่น้อง ปลาดุก ปลาดุกนาครับ ตัวงามๆ เลยครับ ติดหลายตัวอยู่ แต่มันบ่อยู่ครับ พี่น้อง ไป จะคอยติดตามครับ เดี๋ยวบ่าวเดนสิไปสรุปผลอยู่เฮือนให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ว่ามันสิหมานจักโตครับ ช่วงนี้ฝนตกแฮงครับพี่น้อง พุ้นบรรยากาศฝนตกครับ ขอติดตามอยู่เฮือนนะครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง มาฮอดเฮือนแล้วครับ ได้ปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่ง ปลาเข็งใหญ่สองโต ปลาดุกสามโต ปลาดุกนานะครับพี่น้อง กับประมาณโลกว่าๆ นี่แหละครับพี่น้อง ก็พอได้อิ่มได้อยากอยู่ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวเดนนำแน่เด้อครับ แต่พี่น้องก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับ ก็สิได้เบิ่งคลิปต่อไปเรื่อยๆ ครับ คลิปนี้ก็สิขอลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ